ไปนี่นะ
อ๋อ แล้ว มาริยาฉันมาหาเธอแล้ว
โว้โคตรเท่ดีดี
Oh my god.
ดีดีแล้วก็สัตว์อุ้ยสัตว์เลี้ยงเธอทำไมมันตัวใหญ่แล้วมันเริ่มโตแล้วด้วยนี่โอ้โห ภารกิจเธอคืออะไร
กวาง3,000 ปีเฮ้ยกวางเธอ
ไหน
กวางไม่ใช่กวาง3,000 ปีแต่เป็นกวางธรรมดา
ไปแล้วโหโหโหวิ่งเร็วกว่าฉันอีกอุ้ย300แต่ก็เยอะกว่าฉันน่ะ
ไม่แต่มันเป็นกวางน้อยไงมันจะไม่ทำอะไรเราลองไปดูดิ
แต่ฆ่าได้อ๋อมันจะวิ่งหนีอย่างเดียว
เฮ้ยมันไปอยู่กับอ้าวอย่าไปวิ่งระวัง
ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรน่ะ
เฮ้ยดูดิ
ตัวอะไร
ดูฉันท้อง
ลูกเธอไปฆ่า
แต่มันเยอะมากเลยนะเธอ
เฮ้ยลูกเธอ
กวาง
เออแต่มันฆ่าเราได้ทีละน้อยนี่เหลือตัวหนึ่งไปตัวนี้แล้วกันเธอมาตัวนี้
ตัวไหน
อยู่บนบกอะเหลือตัวหนึ่ง
โอเค
หรือรอให้โฮโฮฆ่าอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไปฆ่าเถอะ เลเวลน้อยกว่าฉันอีกเธอเลเวลเท่าไหร่
แต่มันใกล้เคียงกับฉันโฮโฮมาฆ่าตัวนี้แล้วโฮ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 โอ้ยทำไมฉันตามมันไม่ทันอ่ะมันวิ่งเร็วกว่า
ฉัน
นี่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 
เธอเลเวล
นี่นี่
35อ๋อโอเคโอเค ฉันไป
นี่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 
เร็วๆช่วยกันช่วยกัน เฮ้ย
นี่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 
โอ้จอเป็นไรเนี่ยใกล้ตายแล้ว
นี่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 เย้
เสียงอะไร
ฮะ เสียงอะไร
เธอเห็นฉันกินแซ่บปะ
ฮะ เธอแบบตัวใหญ่ยังจะมากินอีก ที่นี่คือทุ่งหญ้าสุวรรณ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะดำๆอ่ะ
ไหน
อุ้ยนกกระจอกเทศมันฆ่าเราไหม มันจิกไหมมันจิกไหม
ไม่รู้อ่ะ
ไปลองดูไหม393เยอะกว่าฉันเธอต้องช่วย
โอเคแต่มันอยู่กันสองคู่นะ ไม่เอาถ้าเกิดอยู่กันสองคู่แสดงว่ามันจะกัด
เอาเหรอนกกระจอกเทศเนี่ยนะ
ใช่เรารู้
มันจะจิกตูด
ถ้าเกิดมันมีสองตัวแปลว่ามันจะกัด
งั้นก็ไปทางอื่น
เฮ้ยนกฟลามิงโก้
โอ้อยู่กันเป็นฝูงฟลามิงโก้อาจจะไม่กัดนะ
ลองไปดูดี
แต่ว่าเยอะกว่าฉันนะ
เออไม่กัดจริงด้วยถ้าเกิดมันอยู่สามตัวแปลว่ามันไม่กัดฉันรู้ขอไลฟ์ไซดีจ้ะ ไปกัดอีกตัว
เฮ้ยแต่มันเร็วมาก มันลงน้ำไปแล้ว
แล้วมันก็มีตัวใหญ่ด้วยนะ
จริงเหรอ เอาแล้วฉันว่ายกลับมาไม่ได้แย่แล้ว ขึ้นมาขึ้นฟัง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 เร็วๆๆๆ
น้ำด้วยนะ
เธอมันมีตัวอะไรไม่รู้กำลังว่ายมาหรืออะไรอะอยู่ในน้ำอะ
ไม่รู้อะมันมีต้องเยอะ
ระวังเถอะ อย่าบอกนะว่าไปสอยฟลามิงโก้ต่อ
เออลูกฉันไปสอยเฮ้ยจอฉัน เธอช่วยคอยแน่ช่วย
ฉันไม่กล้าลงไปตัวอะไรไม่รู้
เธอฉันกล้า
เอาตายแล้วนี่
ไป
นกอะตายแล้วเหรอ อุ้ยเธอมันมีถ้ำตรงนั้นด้วย
ไหน
ไปสำรวจถ้ำ
โอเค ไปกัน
สำรวจถ้ำ โอ้บ้าน บ้านใครอะในนั้น
บ้านพวกเรานั่นแหละ
เหรอ
เอ๊ะ บ้านพวกเรากลับมา
นึกว่าบ้านใคร
มีแต่เลเวลที่ยังสู้เราไม่ได้เลย แต่ไอตัวนี้ฉันยังงงอยู่เลยว่ามันคือตัวอะไร
ไหน
เนี่ย แต่ตามันดำๆเหมือนเป็นหมา ลองไปไหมล่ะ
เออ ไม่เอาน่าจะพิษร้ายแรงถ้าอะไรที่อยู่ในน้ำอย่าเพราะว่าเราวิ่งไม่สะดวกมานี่นี่นี่ฟลามิงโก้ตัวนี้
ระวังมันวิ่งใส่น้ำ
รู้มันไม่ให้มันวิ่งเร็วมากอะฟลามิงโก้ตัวนี้
มันต้อง39นะแต่ฉัน
ดูสิแล้วฉันฆ่ามันไม่ได้เลย
<coughs> รอฉันรอฉันรอฉันเดี๋ยวฉันไปเอง
มันฆ่ามันไม่ได้มันไม่ทันมัน
เดี๋ยวฉันทานนะรอ
เออแต่โฮโฮทันน่ะ
ก็มาเลเวลเยอะแล้วไง
เออ ดู
ฉันกำลัง
วิ่งจนจะหมดพลังงาน
นี่มันจะกลับบ้านเราอะ
อุ้ย โฮโฮเก่งมากโฮโฮเก่งมากโฮโฮเก่งมากโฮโฮ
สงสัยฉันเลี้ยงมันจนเลเวลมันเกินไปฉันแล้วอะ เลเวลมันเท่าไหร่อะ
เอ อตายแล้ว
เลเวลมันเท่าไหร่อะไอ้โฮ่โฮ่อะ
โฮโฮสี่โฮโฮ27
ดูให้หน่อย แล้วยังสู้เธอไม่ได้แล้วทำไมมันวิ่งเร็วจังเนี่ย
มันอาจจะพลังเยอะมัน
มันตัวน้อยมันตัวน้อยมันตัวน้อย
ได้กินสองคำเองอ่ะ
เธอนั้นพวกเราไปดู
ที่นี่ภารกิจเราไม่อยู่ที่นี่นะเนี่ย
นั้นพวกเรา ใช่แต่พวกเราแค่อยากมาดูเล่นๆนะทุกคน
อืม
เธอนะพวกเราอ่ะไปดูไอ้ตัวนั้นแล้วเราก็ล่อให้มันอยู่ดันมาทางบกไหมล่ะทางบกอ่ะ
หาเรื่องหาเรื่องตายซะแล้ว
ทางบกอ่ะ ก็เอามาทางบกไง
มันจะขึ้นมาเหรอไปลองดูสิ
ก็ปะ ไหนมันนะ
เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วมันคือหมูป่า มันคือหมูป่าจ้า
ไม่ใช่มันคนละตัว
จริงๆเลเวล37พลัง400
มันคนละตัวเธอมันคนละตัว
อ้าวเหรออุ้ยมาขุดขุดขุด
ไม่เป็นไรวิซีบลา ซีบลาเธอมาเร็ว
เดี๋ยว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 ขอขุดก่อนไม่มีใบไม้
ๆรออยู่เนี่ย
กระหายกระหายใบไม้ จะไปล่าแต้มจะไปล่าแต้ม
เร็วๆเธอ
โอ้
เร็ว
ไหนซิล่ะ เห็นแต่หมูป่า400กว่าหมูป่าหน้าอย่างโหด
เออฉันยังกลัวเลยอ่ะ
อยู่ในน้ำ
ไม่เราก็ล่อมันไง
ดูสิ
ไปไปไป100แล้วเธอ100แล้ว เธอจะตายแล้วเหรอ
เออ เย้
โอ้โหถ้าตายมันอย่างแย่
ตายในน้ำอ่ะอย่างแย่อ่ะ
ทำไม
ฮะ
ทำไมต้องแย่
เอาแล้วตายในน้ำลอยอ่องหล่องอ่องหล่องอ่องหล่อง
ฉันให้เธอกินอะเดี๋ยวฉันนั่งพักเองก็ได้
เพราะว่าเลือดเออเลือดฉันจะหมด กินน้ำก่อน
เลือดเพิ่มไหม
ฝนตกแล้วเดี๋ยวกินน้ำเออพอกินน้ำแล้ว ชีวิตขึ้นเร็วมากโอ้เพิ่งรู้นะเนี่ย
เฮ้ยนะวันหลังถ้าเกิดด่านมันมี
ถ้าอยู่ใกล้แม่น้ำอ่ะต้องมากินน้ำมันดีขึ้นเลย
หายแล้วเธอเลือดฉัน เธอนั้นพวกเราไปหาไอ้ตัวนี้ไหม
อืม
ไม่ตัวอะไรอ่ะสองตัว
โอ้ฝนตกบรรยากาศสว่างสเวงอะไรอ่ะ อืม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 
เดี๋ยวบอกว่าจะไม่ทำอะไรมัน
ก็เดินผ่านพอดีมันเขี้ยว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  มันไม่มีอะไรให้ล่าเลยนะแถวเนี้ย
ใช่มันมีแต่ไอ้นกนี่แหละ
แล้วเพื่อนก็ไม่ค่อยเข้ามาด้วยแมปนี้
ใช่
โฮโฮไปเลยโฮโฮจัดการโฮโฮ
โอ้โหฉันสู้
เดี๋ยวโฮโฮฆ่าตายแล้วโอ้โฮโฮเก่งมากอุ้ย attack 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 เย่ อ่ะกิน
แม่
เอาไม่กินเหรอ
กิน เอา
เอา
ข้าไปอีกแล้ว
เอาโทษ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 อ่ะกิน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  กิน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  ไปเดี๋ยวฉันขอใช้ตัววิ่งเร็ว
มัน 35เหมือนกันเลยอะ
ฉันวิ่งเร็วนะฉันวิ่งเร็วนะแต่ก็ไม่สู้มันว่ะฉันวิ่งเร็วนะ เชื่อเชื่อเชื่อโอ้ยตะปบไม่ทันมันโอ้ยมันจะลงน้ำ
มันจะลงน้ำเหมือนกันแล้วมันก็ไปอยู่กับหมูป่า
อุ้ยตัวอะไรวะน่ะ อุ้ยตัวอะไร มันขึ้นมาแล้ว
ไหนเธอไหนเธอ้
โอ เด็กใครเหมือนพวกไฮยีน่าเลยว่ะ โหดได้ดิ
ไหนเธอ มา มันอยู่กันเยอะมากเลยอะในน้ำอะ
ไม่อันนี้มันขึ้นมาสองตัวฉันไปเลยไปเลย
ไหนอะ
เฮ้ยมันมาหาฉัน อ่ะวะสู้ตายวะ
Oh my god.
อู้
อุ้ยจะไปสู้กับเธอนะแต่กล้องมันมาส่อง
อุ้ยมันมาลุม มันมาแล้วเธอระวังอ่ะตัวนี้ตายแล้วต่อไปตัวนี้ ใครจะตายก่อนโอเคเธอไปกินตัวนั้นเร็ว
โอเค
ฉันต้องรีบเพราะว่าเลือดฉัน68เดี๋ยวมันมาอีก
เฮ้ยทำไมฉันไม่กินตัวนี้อ่ะฉันจะกินตัวนี้ เธอกินทำสะอาดเธอกินอันนั้นนะเดี๋ยวฉันกินอันนี้
เออฉันต้องกินให้เลือดขึ้นเพราะว่าตัวนี้เหมือนมันช่วยกันล่าเหมือนกันนะ
ใช่แล้วเหมือนมันเป็นแบบ ตัวที่มันแบบจะแบบจะคล้ายกันเหมือนเราอ่ะพอไปว่ายน้ำพอไปฆ่ามันปุ๊บมันจะเหมือนแบบวิ่งหนีใช่ไหมมันจะมีเยอะๆใช่ไหมแต่มันไม่ใช่เว้ยมันมารุมเราด้วย
อืม มีอีกไหมมีอีกไหม
อีกตัวนี้ใช่ไหมเดี๋ยวฉัน
มันมีตัวหนึ่งที่ข่วนไว้แล้วอ่ะเหลือ300กว่า
ตัวนี้ค่ะอีกสามตัวนี้
ใช่ไหม กี่ตัว
สาม
อู้ตายเปล่าหรอวะ
<laughs> วิ่งหนีละ
ในน้ำล่ะ
น้ำมีไหม
กวางน้อย
ฟลามิงโก้กวางน้อยโอ้ยแต่ละอัน
กินน้ำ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 
กินเพื่ออะไรก็ไม่รู้
กินน้ำกินน้ำโอ้ยความเร็วฉันใกล้หมดแล้วอุ้ยทำไมมีอะไรจะมาตอดตูดหรือเปล่านี่เหรอ
เฮ้ยมีคนมา
เพื่อนมา
โอ้ยสู้แต่ไอตัวเล็กโอ้ย ว้าว
เอ้า
ไม่กินสองคนเองอะ
เนาะเขาฆ่ามาแล้วนี่เอาแล้วเราทำไมไม่ให้เขากินน่ะเขาไปไหน
เขาแค่ฆ่าเฉยๆ
อู้ เลเวล93
Oh my god.
แล้วดูเพื่อนเท่อะ
ดือกับเลเวล72
อะไรนะ
อ๋อสัตว์เลี้ยง อู้อุ้ยพุงเธอใหญ่อ่ะอุ้ยพุงใหญ่อ่ะ
อย่าดูถูกฉัน
ทำไมเธอไม่ใส่กางเกงเธอใส่แต่เสื้อแล้วดูพุงเธอสิ
โอ้ยมันไม่มีกางเกง
<chuckles> อุ้ยเขาฆ่าอะไรอ่ะ ไปฆ่าในน้ำเลยเหรอ
จะมากเกิน
กวางอยู่ในน้ำกวางอยู่ในน้ำ
แล้วดูค่าแต่กวางอ่ะโอ้โหวิ่งโคตรเร็วอ่ะ
กวางวิ่งเร็วใช่ ไอตัววิ่งเร็วฉันมันหมดแล้วอ่ะ
ไม่ใช่คนละตัวคนละตัว มากินแล้วเธอ วายฉันจะขโมยกินอย่างเดียว
ดู เก่งจังเลย เขา ฆ่าให้อ่ะ
แต่เราของเขาเป็นเพื่อนไหมล่ะ
แต่เลเวลไม่ขึ้นเลย
อ้าว เลเวลเราก็เหมือนกัน
พอละ
ฆ่าแต่ตัวจิ๋วอ่ะไอคนนั้นอ่ะ
อุ้ยเขาฆ่าอะไรอีกอะ
ฆ่าจิ๋วแน่นอนฉันคิด
อู้
ฆ่าแต่ตัวนั้นอ่ะ
ขอกินหน่อย
ฉันเหมือนกันหุยเขาก็วิ่งเร็วนะ
อู้ได้เลเวลขึ้นแล้วเจ๋ง แต่หมูป่าเดินไปเดินมา
เขาไปฆ่าอะไรอยู่ โอ้
อู้ได้ไข่7 ฟอง เขาฆ่าอะไรอู้ กินกินอย่างเดียวเราไม่ต้องฆ่าแล้วได้กินข้ามเดียว
เขาได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว ได้ฮอร์โมนอีกแล้ว
ยูฉันได้ฆ่าด้วยนิดหน่อย
ฉันได้ฮอร์โมนอีกแล้วใช่ไหม
ไข่เหรอ อู้เขาเต้นด้วยอ่ะเหมือนมาตั้งใจเข้ามาช่วยฆ่าได้นี่ อู้เหมือนได้กินฟรีอยู่ตลอดเวลาเขาฆ่าอะไรนกกระจอกเทศอู้ อู้ อู้ฉันได้ไข่อีก14 ลูกอู้ไปตะปบช่วยเขา2 ครั้งเอง
เธอได้กี่อันแล้วอ่ะฉันได้ 83
อืม ไม่รู้
ไปดูก่อนเถอะ
ไม่เอาเดี๋ยวเธอกินหมดเมื่อกี้โดนนกกระจอกจิกตูดมา
ไม่ ไปดู ก่อนไปดู
เมื่อกี้โดนนกกระจอกจิกตูดต้องรีบกิน
ฉันไม่ได้โดนอะไรเลยไปไหนอีกอ่ะ
เอาเขาหนีแล้วอ่ะอ๋อเขายังไม่หนีไป
เราจริงๆแล้วเนี่ย ว่าใส่แว่นเหมือนกันเลย
อุ้ยโคตรเท่อะ
ใส่แว่นเหมือนกันเลย
ตัวอะไรอะเนี่ยเฉิดฉายมาก
อันนี้วิ่งแล้วนะเนี่ย
นี่คือวิ่งแล้วนะโอ้ อ้วนเอ้ยไอ้อ้วนเอ้ย
โว้ ย วันหลังฉันจะ
อุ้ยเขาฆ่าอะไร รีบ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  ไปช่วยเขาตะปบไม่กี่ทีก็ได้รางวัลนะจะบอกให้อู้เขาฆ่าไอ้เสืออู้
โอ้เลเวลคุณเฉย
700 700เธอ เร็ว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 เดี๋ยวเธอตายนะ อู้เลิศตัวข้างหลังเธอกินตัวข้างหลังเห็นตัวข้างหลังไหมเดี๋ยวมันหายไป
ได้ทอง แซ่บหลายย่าแซ่บหลาย
อืม แซบแซบแซบเลือดเกือบหมดเหมือนกัน
เลือดฉันก็เหลือ300
รู้700เหมือนกันนะเนี่ยเลเวล51เลเวล58อู้โอ้ต้องกินน้ำช่วยอ่ะ เออพอกินน้ำชีวิตขึ้นเร็วมากเทคนิค ถ้าคุณใกล้ตายคุณต้องมากินน้ำ
ฉันกลัวตาเธอมากเลยอ่ะชอบมากเลยอ่ะตา
ตาแดงเป็นโรคตาแดง
โอ๊ย
ไปเถอะ เขาไปไหนเขาไปจริงแล้วละมั้งเขาช่วยแค่นี้แหละ คนใจดีหายไปแล้ว
เดี๋ยวเราขอส่องเขาก่อนนะ เขาอยู่นั่นวิ่งโคตรจะเร็วเลย ตรงนู้น ที่มาฆ่ากวางกัน เราจะอัพเลเวล
ไหน ไหน
นี่ไง
มันวิ่งเร็วๆเหรอวู้ตั้ง600เธอก็มั่นหน้าเนาะ แต่มันไม่สู้
แต่มัน ใช่
โฮโฮนะมีแต่โฮโฮวิ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปอย่าไป เห็นไหมเสือดาว
เห็นจ้ะไม่ใช่เสือดาว
อุ้ยคนนั้นใกล้ตาย คนเลเวล94เขาทำอะไรอยู่ทำไมเขาจะตาย เขาฆ่าอะไรอ่ะ
ฟลามิงโก
ทำไมเลเวล94จะตายอ่ะ เกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้อ่ะ ถ้าเขาตาย
ฉันเข้ามาผิดทางตายแน่ตายแน่ตายแน่ดันมาเจอไอ้เสือดำ อู้ช่วยด้วย ช่วยด้วย หนูจะตายแล้ว โอ้หนูตายแล้วค่ะ
ไม่รู้อีกแล้ว มาช่วยมาช่วยมาช่วยแล้ว เธอได้เลยไหม
ว้ายมันมาอีกแล้ว อย่ามัวแต่กินทุกคน อย่ามัวแต่กิน
โดนลุม มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อย่ามัวแต่กินทุกคน
กินเลยโอ้ยเธออะมัวแต่กิน
จะมัวแต่กินจะไม่มัวแต่กินได้ไงเลือดมันลดจน
ไปฆ่าอีกแล้วเหรอ
ไม่ระวังนะระวังนะ
ฉันเนี่ยอยู่แถวหาดนี้นะ
เลือดยังไม่ค่อยขึ้นเลยอ่ะ
เพิ่งได้200อยู่เลย
อ๋อเขาไปฆ่าในน้ำเลยเหรอ
โอ้ มหัศจรรย์ไปกินน้ำก่อน ไปเลยไปฆ่าเลยไปฆ่าเลย
อู้
ไปฆ่าเลย
ไม่ทันเขาฆ่าแล้วขอกินก็แล้วกัน
เดี๋ยวกินด้วยรอสักครู่รอสักครู่
เฮ้ยหมูป่าเห็นหมูป่าไหม
ไหน ไหน ฮิปโปโปเตมัส
จริง ไปฆ่าฮิปโปเหรอ ฮิปโปโปเตมอู้ น่าฆ่าสุดๆน่าฆ่าสุดๆตัวใหญ่สุดๆอู้ฮิปโปตายอู้หมูเด้ง หมูเด้ง
ได้ 8 คำซะด้วยเพราะตัวมันใหญ่
หมูเด้งตาย
บ้า
ดูมันทะลุออกมาจนเธออ่ะ มันคือหมูเด้ง
หมูด้วงหมูด้วง
เขาฆ่าอะไรอีกเขาฆ่าอะไรอีกอู้ไอเสือไอเสือช่วยเขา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 
ได้ไหม
ได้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 ไม่ได้ไม่ได้ ได้กินได้กิน
ใครอีกแล้ว
ไปไหนเลย ฮะ
โอ้แต่ใครตัวใหญ่อะ
มีหมูเด้งอีกไหมมีหมูเด้งอีกไหม
ไม่อะ แต่เราจะพาไปดูบอสแต่ว่ามัน
หมูเด้งนี่ก็น่าจะบอสแล้วนะ
ไม่ใช่บอส
โอ้ยเขาไปฆ่าอันนี้อ่ะอุตส่าห์วิ่งมา มันคือ
มันแพนด้า
นกอะไรนะนกอะไรฟลามิงโก้
โอ้ ไปฆ่าอะไรอีกอะ
โอ้โห กินกินกินน้ำกินน้ำ ระวังกวางตัวนี้ไปไหนอีกอะอู้ไปไหนไม่ได้เลย
กินน้ำก่อนกินน้ำ
ไปดูเขาไปดูเขาไปดูเขาเราต้องการมีส่วนร่วมอู้เขาฆ่าอะไรหมูเด้งป่ะหมูเด้งป่ะ
ไม่ใช่
ตัวอะไรเขาฆ่าอะไรเราต้องไปช่วยกันมาเด้อมาเด้อมาเด้อโอ้ยฟลามิงโก้
ฆ่าแต่ฟลามิงโกเอ้าเลเวลขึ้นเฉย
เอา ฉันคือบอกขึ้น
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะแล้วมันขึ้น
ฝนตก ล่าได้เจ๋งมาก
ไม่เห็นฝนตกเลยฉันน่ะ
ฟ้าเราไม่ใช่ฟ้าเดียวกัน เขาไปฆ่าอะไรอีกว้ายกวางเต็มเลย
ใครสร้าง <laughs> สีสาม
เกิดมาพร้อมกันเลย
<laughs>
งงมากเดินผ่านกวางกวางเกิด โอ้ยบัก
เอาแล้วไหนเธออะ
โอ้ยถ้าเป็นงูมันก็ฉกแล้วแหละ เขาหายไปแล้วอ่ะ
เออดูส่องก่อนส่องก่อน
<laughs> พอแล้ววันนี้คนที่ช่วยเราเขาก็ไปแล้ว
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องไปแล้วแหละเดี๋ยวเราเอาชีวิตไม่รอดเข้าบ้านเถอะปะ
จ้ะ
โอเคอู้อิจฉาเนาะบ้านไฮโซเนาะไหนขอเข้าไปดูสิ จัดบ้าน
มีเตียงหลายอันเลย จะมีให้แฟนนอน
โอ้
จะมีให้เรานอน แล้วก็จะมีให้เพื่อนนอนอ่ะ
โอ้โหเตียง3เตียง งั้นฉันนอนเตียงนี้ นอนแล้วทุกคนดูบ้านของเขาสิ ดูบ้านดีดีฮาหรูฮาหลาหมาไม่เห่า
เอ้า
เอาก็ฉันไม่เห่า
อ๋อ
บุยบุย
พี่บุยจ้าบ๊ายบาย
บุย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 